สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย เป็นพระที่ แก่ปูนเปลือกหอย เป็นพระที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติสุด เท่าที่พ่อใหญ่มหามีมานะครับวันนี้จะนำมาลงกล้องไมโครสโคปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังท่านนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ รอยยุบรอยแยกรอยปีออกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมานำ ให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อหาสาระด้านในของท่านเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูมาชมพร้อมกันนะครับว่า เนื้อหาด้านในของท่านเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆครับ เรามาศึกษาเรียกว่ามาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆดู เรียกว่าดูด้านหน้าก่อนนะครับ พระพักตร์ของท่านนะครับ ดูแล้วนี่พระยุคปลายนะครับพระยุคปลายที่เป็นบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยเนี่ย พระพักตร์เนี่ยจะเหมือน ใบโพนะครับเป็นข้าวหลามตัดนะครับเพื่อนๆเหมือนใบโพเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ นี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับที่เราเห็นนี่นะครับเพื่อนๆ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับที่อยู่ในเนื้อพระนี่นะครับ นี่คือสีธรรมชาติเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาทดลองดูไม่เพิ่มแสงนะครับ ให้เราเห็น เนื้อแท้ของธรรมชาติดูว่าเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆ เราดูคลื่นนี่ครับ คลื่นรอบเศียรของท่านเนี่ยมหัศจรรย์ไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ปลอมแปลง หรือว่าเจ๊โรงงานฝีมือนี่ทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ถูกต้องไหมครับถ้าเราดูด้วยใจอันเป็นกลางเนี่ยเพื่อนๆดูหน้าสิครับ นี่รอยยุบรอยปีออกนี่คือความเป็นธรรมชาติอันที่จริงนะน่าจะต้องเต็มมากกว่านี้นะครับเนี่ยตรงนี้ แต่หน้าตรงนี้ท่าน ยุบปีแยกออกเนี่ย ดูเป็นเหตุที่ให้เราคิดว่า ธรรมชาติได้ สรรสร้างมานะครับเพื่อนๆดูขอบสิครับนี่ ขอบท่านนี่ปีแยกแตกออกเลยนะครับ ไม่เหมือนผู้คนที่จะประดิษฐ์ประดอยมาถ้าใครก็ตามที่จะประดิษฐ์ประดอยมาให้ดู เหมือนเก่านี่เราก็ต้องเห็นรอยตำหนิถูกต้องไหมครับเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยปริแยกแตกออกอย่างเงี้ยหาไม่เจอนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆดูขอบสิครับ นี่คือพระพักตร์นะครับ ด้านหน้าของท่านนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ ที่เราเห็นเม็ดเล็กๆขาวๆเนี่ย คือ ผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆเนี่ย เรายังเห็นเส้นเลือนลางนั่นก็เส้นพุทธคุณนะครับ เนี่ยผงก้อนผงพุทธคุณนะครับ เม็ดเล็กๆผุดขึ้นในองค์พระนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาส่องดูด้วยกล้อง 15x ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ ส่องด้วยกล้อง 15x ไม่เห็นนะครับ แต่พอเรามาส่องด้วยกล้อง ขยายดิจิตอลไมโครสโคปเรากลับเห็นสิ่งที่ แปลกประหลาดนะครับ เห็นในสิ่งที่ เราเชื่อว่า ความงาม ของธรรมชาติในองค์พระนะครับที่เกิดขึ้น เพื่อนๆดูนะครับดูมุมด้านนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย นี่คือร่องรอยของธรรมชาติให้เห็นนะครับ ปีแยกแตกออกเป็นรากผักชีเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆนี่คราบน้ำมันตังอิ้วให้เราเห็น แล้วก็ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูมุมทางด้านทิศเหนือนะครับ ดูการปริออก ของเขานะครับเพื่อนๆนี่เป็นไงครับ งามนะครับเป็นคราบ สีเทาเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆ ที่ติดอยู่ในองค์พระนะครับ ดูซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังเนี่ยเขาก็ม้วนนะครับเนี่ยม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ลักษณะการม้วนนะครับนี่การม้วนการยุบ เข้าไปด้านในเนื้อพระนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย อย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับต้องของจริงของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเราดู ซุ้มนะครับ องค์นี้เกศจดซุ้มนะครับ เกศท่านนี่จดที่ซุ้มระฆัง เพื่อนๆดูซุ้มระฆังตรงนี้สิครับเนี่ย รอยยุบรอยปริรอยแยกของซุ้มระฆัง รอยยุบรอยแยกรอยปริของซุ้มระฆังนี่ดูงามเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูหน้าอกนะครับ ช่วงแขนนี่ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย ดูคลาสสิกนะครับ เราเห็น ไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คือ ซอกรักแร้นี่ยกสูงขึ้นนะครับเฉียงสูงขึ้น แล้วเราก็เห็นเนี่ยเนื้อม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในนะครับ นี่คือคราบน้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆเนี่ย คราบน้ำมันตังอิวนะครับ สวยงามนะครับอย่างเงี้ย ได้แต่หัตจันใจนะครับ เพื่อนๆดูนะครับดูรอยปีแยกแตกออกของท่าน แล้วก็ดูช่องแขนสิครับ อย่างนี้ ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเรา เก็บเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาเห็นเนี่ย มือไม้สั่นเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย เราดูอีกมุมนะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ เราเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือของแท้ ดูลักษณะเนื้อท่าน ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องขยาย กล้อง 1000x หรือกล้องดิจิตอลไมโครสโคปเราจะไม่เห็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นรูปแบบ ธรรมดานะครับซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ใช้กล้องธรรมดา มาหลายปีนะครับ คือถ้าไม่มีโอกาสได้ทำ YouTube ก็ไม่ได้เอากล้อง ไมโครสโคปนี้มาดูนะครับ พอมีโอกาสได้ทำ YouTube ก็เอากล้องไมโครสโคปนี้มาดูให้เพื่อนๆได้เห็นร่องรอยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ คือความเป็นธรรมชาติ เขา บ่งบอกเราเองนะครับ เราดูพระบาทสิครับเพื่อนๆเนี่ยปลายพระบาท ร่องพระบาทดูสิครับเป็นหลุมเป็นบ่อแบบผ่านกาลเวลามานี่ ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะครับ แล้วก็ตรงเข่าเนี่ยก็ slope ลงไปด้านล่างเห็นไหมครับ เป็นคลื่นลงไปนะครับ slope ลงไปข้างล่างเป็นคลื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เรามาดู ชายจีวรนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นว่า ริ้วจีวรเนี่ยเป็นการพาดจากข้อศอกนี้ลงมานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราเห็น ก้อนผงพุทธคุณนะครับสีขาว ขณะเดียวกันเราเห็นเนี่ยเพื่อนๆนี่คือเส้นพุทธคุณนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับนี่เส้นพุทธคุณนะครับ ขาวๆนี่ก็ก้อนผงพุทธคุณผุดขึ้นเต็มไปเลยนะครับเนี่ย ดูเข่าสิครับเพื่อนๆมีคราบ น้ำมันตังอิ้วซึมติดออกมาให้เห็นนะครับ รอยปีแยกเป็นรากผักชีเลยนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูฐานสิงห์นะครับเพื่อนๆฐานสิงห์เป็นเช่นไรนะครับ นี่คือฐานสิงห์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยคือการปีแยกการแตกการยุบ การหดเหี่ยวของ ซุ้มแต่ละซุ้มเส้นแต่ละเส้นเนี่ย คือมันเหี่ยวมันยุบมันแยกมันหด ตามช่วงกาลเวลา ของแต่ละ พื้นที่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ ถูกต้องไหมครับเนี่ย คือท่าน ดูสิครับพื้นผิวอะ ยุบย่อแยกปีออก เป็นเส้นเลยนะครับ ยุบแยกปีออกเป็นเส้นเลยนะครับเนี่ย คือบ่งบอกถึง กาลเวลาที่ผ่าน ไป140ปี150ปีนะครับ แล้วเรามาดูฐานหมอนรองสิงห์นะครับเนี่ยเส้น เขาเรียกว่าฐานหมอนรองสิงห์นะครับเพื่อนๆ ดูเส้น ดูรอยเส้นนะครับเพื่อนๆดูรอยปีแยกดูรอยแตกของท่านนะครับ เนี่ยดูขอบสิครับเพื่อนๆรอยปีแยกรอยแตกเนี่ย หาดูหาชมยากนะครับอย่างเงี้ย ความเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย รอยปีแยกรอยแตกออก ถ้าเราเพิ่มแสงถ้าพ่อใหญ่มหาเพิ่มแสงลงไปก็จะดูจะไม่เห็นเส้นเหล่านี้นะครับแต่ถ้าเรา ไม่เพิ่มแสงลงไปเนี่ยเราดูเป็นธรรมชาติเขาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นร่องรอยที่ ดูแล้วเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันนะครับเป็นเช่นไรนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ขอบด้านบนนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นลักษณะรอยปาดนะครับเพื่อนๆด้านหลังท่านเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับเป็นลักษณะการปาดนะครับ รอยปีแยกแตกออกครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าด้านข้างสมเด็จวัดระฆังนะปีแยกนะครับองค์นี้เลยนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับปีแยกแตกออกเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ปีแยกแตกออกเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดแดงนะครับ เศษอิฐผสมก่อกำแพงคือเม็ดแดงนะครับ แล้วก็ปีแยกแตกออกเลยนะครับเนี่ย เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆการปีออก นี่คือหลุมนะครับหลุมเทพนะครับหรือหลุมดวงจันทร์นะครับ เพื่อนๆดูสิครับเป็นหลุมเป็นโบในหลุมเลยนะครับแล้วก็ปากหลุมเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยปากหลุมท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหมือนปากปลาฉลามเลยนะครับปีแยกแตกออกเนี่ยนี่คือโดยธรรมชาติก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือมวลสารด้านในแต่ได้หลุดออกไปแล้วนะครับ เมื่อหลุดออกไปแล้วนี่ปากหลุมก็จะไม่เรียบตึงปากหลุมก็จะเป็นนี่นะครับรอยยุบรอยแยกรอยปีออกเป็นลักษณะเช่นนี้ออกมาก่อนนะครับ เป็นเช่นนี้นะครับ ให้เราเห็น เห็นไหมครับ ความงามที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ร่องรอย เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วก็ เกิดขึ้นในองค์พระเต็มไปหมดเลยนะครับ เราดูนะครับนี่ ดูสิครับเพื่อนๆดูรอยแตก รอยปีแยกของขอบข้างนะครับเนี่ย รอยปีแยกออกของท่านเป็นยังไงครับเนี่ย เราดูแล้วแปลกมากแต่จันนะครับเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ สวยงามเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆคลาสสิกนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆเห็นเม็ดนี่ครับ เม็ดนี้คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุในองค์พระนะครับ แล้วก็ขอบข้างของท่านนะครับเพื่อนๆดูขอบข้าง อีกด้านนะครับนี่คือท่านจะไม่เรียบตึงนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย รูปแปลกมหัศจรรย์นะครับอย่างนี้นะครับ นี่คือขอบข้างนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย มหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์ว่าสมเด็จวัดระฆังของแท้เนี่ย ดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าเราไม่คุ้นตาเราดูด้วยกล้องธรรมดาก็อาจจะตัดสินใจยาก แต่ถ้าเราเอาเข้าเครื่อง ไมโครสโคปอย่างเงี้ย มันก็จะดูง่ายนะครับ สำหรับ คนที่เรายังดูไม่ออกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีองค์ความรู้พอสมควรนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ด้านข้างแต่ละด้านนะครับนี่ เห็นไหมครับ เราดูอย่างนี้ทำให้เราได้เห็นนะครับเพื่อนๆได้เห็นว่า เนื้อหาด้านในเป็นเช่นไรนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยริม ขอบ ล่างสุดของท่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรอยปีแยกนะครับรอยปีแยกแตกออกของเนื้อหามวลสารนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาบ้างนะครับเผื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆจัดทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ